ช้าก่อนครับวัยรุ่นวันนี้ผม เอ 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 ขอแนะนำพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเกมชั้นนำมากมาย การันตีคุณภาพด้วยผู้ใช้บริการจริงเนี่ยมากกว่า หนึ่งแสน คนนะครับ คลิกเลยที่ลิงก์ ดับเบิลยู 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 ดอท เคเวอร์เพย์เกม ดอท คอม เติม ROV วันนี้นะครับผมใช้เพียงแค่ Open ไอ ดี เท่านั้นนะครับ ส่วนลดจัดเต็มแน่นอนนะ ได้รับแต้ม Clever Coin ทุกๆยอดเงิน หนึ่งร้อย บาทด้วยนะครับ ที่สำคัญนำโค้ดของผม แปด อี แปด แปด ไปใส่ตอนชำระเงินเนี่ย เพื่อนๆก็จะได้รับส่วนลดเพิ่มเติมเข้ามาอีกนะครับ เปย์ให้คุ้มเปย์ให้ฉลาดก็ต้อง Clever Pay เท่านั้นนะครับผม
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีเพื่อนมิรักชาว ROV ทุกคนอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็ผมเอเดอีกแล้วนะจ้ะ จัดไปครับผมวันนี้เราก็จับเป็นตัว Nakroth เหมือนเดิมนะผมทุกคนเออไม่รู้จะเล่นตัวอะไรละนะครับ โอเคก็ไม่ได้เล่นมาสองวันสามวันนะ เออรู้สึกว่ามือตึงๆยังไงไม่รู้นะครับผมก็ตอนนี้เราจะเล่นได้หรือเปล่าเราจะได้เฉิดหรือเปล่าน้องๆจัดไปเดี๋ยวเราก็มารอดูกันนะครับผม โอเค จัดไป ไม่มีอะไรมากต้นเกมก็ฟาร์มไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นแบบแนวทางการหลอยซากแล้วกันนะตอนนี้ ผมจะเน้นแบบเข้าหลังไฟสุด มาเด จังหวะอย่างนี้ แตกนี่อ่ะตายไปเฮียเก็บมาหนึ่งตัวครับต้นเกมถือว่าเป็นเรื่องที่ดีสำหรับนาคอสนะ รวยเร็วแล้วก็มีโอกาสได้แบบ ฆ่าศัตรูมากกว่านะครับ เอ้ยผมว่าเราไปเวทฝั่งศัตรูได้นะ ถ้าเราเอาเลือดซิลให้มันแบบโลได้เราก็จะไปเวทได้นะครับมาเด ใจเย็นใจเย็น มาดิเอาหรือเปล่า โอเคมันไม่ยอมไปตีฟ้านะเดี๋ยวเราได้แดงปุ๊บแล้วเราไปเวทมันเลยนะ ไปเลยเพื่อน อันนี้ผมติ๊กบอกให้ทีมเราไปแล้วนะแต่ไม่รู้ทีมเราจะไปหรือเปล่านะครับผม โอเคจังหวะนี้เราต้องเวทแล้วนะเพราะเราสี่ก่อนด้วยนะครับอ่า ซิลคือลีลานะครับไม่ยอมมาตีนะเสร็จโจมโนเจเฮ้อ แต่ก็น่าจะยากอยู่นะเราไม่มีสมัย นี่ไม่เป็นไร ก็เอาแม่งไปแล้วกันโอ้โหไม่ได้นะครับลิง ไอ้ลิงตัวนี้มาล้าช็อตพี่น้องโอเคต่อไปเราก็ขึ้นถุงมือคีสองชิ้นนะทุกคนเพื่อเร่ง damage นะครับ เร่ง damage นะที่นี้คือแบบเวลาเราตี attack ธรรมดาเนี่ย เออเออใจเย็นใจเย็น ก็คือเวลาเราตีธรรมดาเราจะอาจจะมีโอกาสติดคีไงทุกคนเข้าใจไหมพอมันติดคีปุ๊บมันก็จะเร่ง damage เข้ามาเป็นอีกเท่านึงอะไรเงี้ยนะครับมันก็จะค่อนข้างดีกว่าการตีติดแค่เท่าเดียวนะครับเออตีติดสองเท่ามันก็จะคงจะดีกว่าแหละเออใช่ไปครับ นี่ครับได้ถุงมือสองชิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนแล้วก็ ทุกคนจะขึ้น Soul Reaver ก่อนก็ได้นะครับหรือ Omni Arm ก่อนก็ได้นะแล้วแต่ความ สะดวกหรือความชอบนะครับ ไม่มีตายตัวนะเพราะว่า Soul Reaver มันได้ damage ได้ลด cooldown นะครับส่วน Omni Arm มันก็ได้ Attack Speed damage ลด cooldown นะ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าเราจะขึ้นอะไรนะครับแต่ส่วนตัวตอนนี้ผมจะขึ้นเป็น Omni Arm แล้วกันนะครับทุกคนเดี๋ยวเราก็ไปเช็ค buff แดงเขานิดนึงนะทุกคนไปดูว่า buff เกิดหรือเปล่านะครับผมถ้าเกิดเราก็เวทนะอ้าว อ้าวได้ด้วยมาเด แล้วไงอ่ะ มึงจะไปไหน ไอซิล ไปไหน
แล้วมึงไปไหนไรเฮีย ตายไปซะเนี่ยครับ ถ้าเราเล่น Nakroth เนี่ย เวลาเรา trade ตัวละครที่แบบว่าต้นเกมต้องตีธรรมดาแข่งกับเราอะไรเงี้ยเราจะเล่นค่อนข้างดีนะ ยิ่งเรามีพวกแบบ Omni Arm ก่อนนะครับได้ Attack Speed มาก่อนอะไรเงี้ยเราก็จะสามารถ trade ได้หลายๆตัวเลยนะครับผม เออยิ่งออกถุงมือคีนี่ก็ยิ่ง trade ได้ใหญ่นะครับเพราะว่าถุงมือคีมันก็เร่งไง มันอาจจะฟุกติดสักทีสองทีอ่ะเออแค่นั้นแหละมันก็ยังดีไงทุกคน ไม่มีอะไรมากเลยนะจ๊ะเดี๋ยวเราไปเวทแบบฟ้าซิลอ้าวซิลยังมาอีกเหรอ มาอย่างงี้เฮ้ย แม่ยกไปแล้วไอ้เฮียทีมเราไม่มีใครมาชิปหายแล้วความบันเทิงเกิดขึ้นแล้วครับน้อง กูเกือบแตกเฮียกูจะตายหรือเปล่ากูเก็บยาหลังป้อมหน่อยละกัน เฮ้ยไม่เป็นไรเรา rune คีไอ้ไม่ใช่ rune คีเราเอา rune ดูดเลือดมานะทุกคนดูดเลือดสิบหกนะเราก็ไม่ต้องกลับบ้านก็ได้นะครับ คือเราตีแป๊บเดียวเลือดก็เต็มแล้วเนี่ยเห็นปะ ดูดิครึ่งหลอดแล้ว คือแบบค่อนข้างชิลไม่มีอะไรมากเลย ชัดไป เลือดเกือบเต็มเฮีย
เทลตัวนี้มันซอยบ้านผมปะ ซอยจงซอยจุไอ้น้องเดี๋ยวมึงแตก แต่ว่าเราก็ต้องเล่นดีๆนะเทลนี่ก็เป็นตัวละครที่แก้ Nakroth เหมือนกันนะครับ ถ้าเขาออกดูดเลือดใหญ่มานี่เราโดนสวนนะ อันนี้ จะมาเวทพี่คือเหรอ ยากหน่อยนะน้องจริงๆมันต้องมาสักห้า โคตรโมนะไอ้กูโดนคิกซี่ยกนี่กูเขินเลยนะเฮ้ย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 อ้าว เกินไปหรือเปล่าน้องเอ้ย จะอะไร มึงอะไรกับกูนักหนาวะได้เดี๋ยวเจอกันครับแล้วจังหวะนี้ จังหวะนี้กูขอคิกซี่แล้วกันกูโยนกูโยนไงเฮียมาเด shutdown ไป โอเคแล้วมึงก็ shutdown กูคืนนะครับผม โอเคลิปโป้ได้ shutdown เราไป สวย เอาดิโอ้ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวถอยเลยเพื่อน ไอโป้มันกด ulti อยู่นะทุกคน ไม่น่าจะไหวนะครับ ขอกูฟาร์มก่อนละกัน น้องๆเฮ้ย มาอีกแล้วมันเอาคืนไหม ก็มาดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาดิมาดิน้องโดดมาหรือเปล่า <laughs> เอาอะไรพี่เฮ้ยเฮ้ยมันจะชิง creep ได้นะจังหวะเนี้ย มันจะเล่นเชิงหรือเปล่าเฮ้ย เฮียเฮียเฮียกูเกือบตายเองอันเนี้ยกูโง่เอง <laughs> เกือบตายเองไม่น่าเข้าไปเลยนะโดน stack แม่งสอง stack นะโดนล่อนไปล่อนกลับเกือบตายนะทุกคน โอเค อันนี้ผมเล่นค่อนข้างจะเสี่ยงโคตรๆนะเพราะว่าผมเลือดน้อยมากนะครับคิกซี่ปา skill หนึ่งมาผมก็ตายแล้วนั่นแหละ โอเคจังหวะนี้ ฆ่าเพื่อนกูเหรอ มาเลย เอาหรือเปล่าเฮ้ยโอ้โหยกไม่โดนทุกคนเห็นปะ ถ้ากดโห skill หนึ่งพลาดนะเมื่อกี้อ้าวโหขนาดกด auto lock นะแม่งยังไม่โดนงงเลย เลนกลาง จังหวะนี้ครับ เราจะหลอยซากไอเทลเฮ้ยมึงแหลมเกินไปป่ะโอ้โหไอเทลตายมาเลย ไหวหรือเปล่าเออกูนี้ไหวหรือเปล่ากูไม่ไหวนะครับไปก่อน ไม่ไหวไปก่อนเลยครับจังหวะนี้ <laughs> โอเค ใครไหวก็เล่นไปเลยนะกูไม่เล่นนะครับผม เราต้องแบบ อย่าไป fight บ่อยนะทุกคนอันนี้เราเราจะไปเล่นแบบสายหลอยนะ เราให้เพื่อนนัวกันไปเลยนะครับเดี๋ยวเราไปทำ wave แล้วก็เราก็ไปเติมนะเพราะเราเติมค่อนข้างไวนะ อ่ะจังหวะนี้เลนกลางเล่นหรือเปล่าอ่ะนี่จังหวะนี้ จังหวะนี้พี่มาปาดแตกไปตายไปหนึ่งนะ ไปไหนละกบแตกสอง มาเลยนั่นแน่กูหลบ stack มึงได้งัดรอบนี้ไม่มีพลาดครับเก็บไปสาม step ปล่อยซากแบบเม็ดส้มเฮ้ยเวอร์ปะ เวอร์นะครับผมโอเคก็อันนี้ก็จะเป็นแบบวิธีการเล่นแบบหลอยซากนะคือผมไม่ไม่ได้แบบว่าเล่นได้แล้วมาพูดนะทุกคนคือมันก็เล่นประมาณนี้อยู่แล้วนะสำหรับพวกตัวละคร assassin นะครับเป็นเหมือนกันแทบทุกตัวนะ เราเล่นจังหวะสองมันก็จะทำให้เราได้เฉิดแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเราเข้าไปล้วงจังหวะแรกอ่ะถ้า item เราไม่นำจริงเนี่ยจะเล่นยากนะครับเพราะฉะนั้น การที่เราจะเล่นพวกตัว assassin ให้ได้ประสิทธิภาพที่สุดเนี่ยคือเราจะต้องแบบ เน้นเข้าจังหวะสองอ่ะเออทุกคนก็คือหลอยซากนั่นแหละนะครับหรือ last shot อย่างที่ภาษาชาวบ้านเขาบอกกันเออแต่มันเป็นการ last ที่เราอาจจะเก็บหมดตี้ เฮ้ย ไอ้ที่นี่แม่งไอ้วิลลิโป้มันห้าวเกินว่ะ กูช่วยลิเลียก่อนเฮ้ยแต่กูไม่ช่วยละแม่งตีโคตรแรงนะทุกคนไอโป้ ไอโป้ตัวนี้มันตีแรงจัดนะโอเค เดี๋ยวเราก็ฟาร์มไปก่อนเลยหาเลือดก่อนนะครับคือตอนนี้แบบเราโดน combo แบบ คิกซี่ชุดเดียวอ่ะทุกคนคิกซี่มันแรงอยู่แล้วอ่ะทุกคนก็รู้เนาะ แล้วก็เล่นพยายามอย่าเสี่ยงนะครับ เคปน่าจะปล่อยเลนอะไรนี่เลนล่างนี่ปะ มาเด้ เอาหรือเปล่าไอซิล เฝิงอีซิลหรือเปล่าตัวนี้ โอเคครับแต่ไปเวท buff ฟ้าซิลดีกว่านะแอะ มาเลยเอาสวนเหรอ ไอสันนี่สวน สวนเหรอเฮ้ยอุ้ย ulti ไม่ทันได้กดนะครับติดขีพันหก แตกไปหนึ่งที จัดไปครับโอ้โห ได้ฟ้าได้คิวได้ซิลมาถือว่าคุ้มจัดนะทุกคน โอ้ย ฝนจะตกหรือเปล่าจังหวะนี้ ตีแบบ เราปล่อยเลนบนนะ เพราะเราไม่ได้อยู่เลนตรงนู้นเนี่ย <laughs> เราก็ปล่อยแม่งตรงนั้นแหละ เฮ้ย นี่อ่ะอุ้ยหายเลยเหรอ สองพันหนึ่งนะครับเต็มเต็มว่าไงเทล ได้ข่าวว่ายิงฟรีนี่แล้วอะฮะอุ้ยพุ่งติดอะ ได้ข่าวว่ายิงฟรีอุ้ย ถอยเลยถอยเลยครับน้องโอเคเดี๋ยวพี่ไปเอาป้อมกันแล้วกันจังหวะนี้เราไม่สนครับทีมจะนัวก็ให้มันนัวกันไปนะครับ เราคนจริง เฮ้ยเออ ลื่นลื่นมันลื่นน้องๆมันเบรกไม่อยู่นะครับเมื่อกี้ <laughs> เกือบแล้วเกือบแตกแล้วทุกคนดีนะมีคลิปเข้า โอ้โหจังหวะนั้นเอ้ยแอนนะ เอ้ยเอ้ยอุ้ยกบมานะครับ ซิกแซกซิกแซก อันนี้มันนาคอซิกแซกหรือเปล่า เพื่อนไปตีมังกรกันก็ได้นะครับผมเดี๋ยวผมตีฟ้าก่อนนะเอาฟ้าเสร็จเดี๋ยวเราไป ช่วยเพื่อนเอามังกรนะครับทุกคน จ้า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  ฟาร์มไปยาวๆ ก็ไม่มีอะไรมากนะสำหรับการเล่น Assassin ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ คือวิธีการเล่นมันก็แค่การเข้าไปลาซากนะครับหลอยซากอะไรอย่างงี้แต่ถ้าของเราดำหรือเกมเราแบบทีมเล่นไหวอะไรเงี้ยเราก็เปิดได้นะไม่ใช่ว่ามันเปิดไม่ได้ซะทีเดียวนะครับ แต่อย่างตัวบางๆอย่างนาคอสเนี้ยเราไปเปิดกลางดงยังไงเราก็ตายนะ ผมเชื่อเลยเดี๋ยวตานี้ยังไงผมก็ต้องแบบ ไปเฉิดกลางดงอ่ะแล้วผมก็แตก เฮ้ย มึงยิงรถถังไม่เกรงกลัวบารมีนาคอสกูเลยเหรอ <laughs> อะไรของมันวะเทลโยนหรือเปล่า อีกสี่อาจังหวะนี้หลอยซากนี่ไงอุ้ยสองพันแปดนะครับ ติดคิเท่ากับแตกหรือเปล่า เอ้ โอ้ โอเคจังหวะเนี่ยเราดูเชิงเลยนะทุกคนเราอยู่ข้างหลังสุดเราเน้นดูเชิงนะเราจะทำอะไรนะครับเราคิดเรามีเวลาคิดถ้าเราเล่นแบบดูเชิงนะแต่ถ้าเราเล่นแบบมั่วๆเราเข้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 าแล้วเราก็ตายอย่างเงี้ยหรือเราเข้าเข้ามั่วๆแล้วเราก็ได้ค่าอย่างเงี้ยมันก็อาจจะแบบเราอาจจะไม่ได้คิดอะไรมากนะครับแต่ถ้าเราแบบ เล่นรอจังหวะเรารอให้ฝั่งตรงข้ามหรือฝั่งเรานัวกันไปก่อนนะครับแต่พอจังหวะเราเล่นปุ๊บ เราจะเอาตัวอะไรเราเล็งเลยกูจะเอาตัวนี้ โดดใส่เลยนะครับ หรือ ถ้า เราจะต้องจำเป็นที่ต้องล้วง carry และ roam มันยังยืนติดกับ carry อยู่เราก็จ้องที่ carry เลย roam ออกไปจากระยะ carry หรือยังใช้ skill สำคัญไปยังอะไรเงี้ยนะครับโอเคจังหวะนี้ เฮ้ย อ่าจังหวะนี้เห็นไหมผมเห็นเทลนะ ผมก็จะเอาเทลและผมก็แตกหรือเปล่า ไอ้เหี้ย <laughs> มึงมี flicker ก็ไม่บอกกู โอเค เอาดิไอ้หมดเฮ้ยไอ้โป้ตัวเดียวนั้นอ่ะ โอ้โหมันจะอะไรขนาดนั้นเออไอ้โป้ตัวเดียวแม่งทีมผมเกือบแตก
เดี๋ยวหาตังค์ซื้อใต้เกิดก่อนนะน้องๆคิกซี่โอ้โหทีเดียวเท่านั้น ทีเดียวเท่านั้นสำคัญสุดใจ เกินไปหรือเปล่า เอ๊ะถ้ามันจะแรงขนาดนี้นะครับ ตอนนี้ wave เราค่อนข้างลึกนะแต่ว่าเดี๋ยวผมไปตี dark ก่อนแล้วกันนะครับเคลียร์ wave นี้แล้วก็ไปตี dark ก่อนนะ แล้วค่อยไปเดี๋ยว wave ล่างให้เพื่อนเอาแล้วกัน สุดท้ายกูต้องเดินมาเคลียร์เองไอ้เวนนะครับผม โอเคไม่เป็นไรนะน้องๆ รอรอรออุ้ย จัดไป โอเคครับ ได้ตายเกือบมาเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคน บอกเลยว่าตึงจัดตึงจ๋าแน่นอนนะครับจังหวะนี้ เลนกลางเขานัวกันหรือเปล่า เรารอซากรอดักนิดนึงนะครับ เรามั่วไม่ได้นะ เดี๋ยวผมเซตของรอแป๊บนึงนะทุกคน อ่าโอเคครับ จังหวะนี้เราหลอยซากนะ อ่าซิลจะตายนะครับ มีซิลมีกบนะ มาเดี๋ยวอุ้ยทีเดียวหาย ไม่รอด ตายหมด ตายหมดยกตี้นี่ไง ตายไปซะ โอเค เอ้า ตายหมดแล้วเหรอ กูยังไม่ได้ทำอะไรเลยเหลือเทล ใช่ไหม เออ เหลือเทลตัวเดียว ผมเอาแม่งยันบ่อแล้วกันนะครับ ขอสับของโชว์หน่อย ตายก็ตายเดี๋ยว โอ้โห มันแรงอะไรขนาดนั้นวะ ไอ้น้อง <laughs> โอ้ ไม่ได้แอคเลยนะครับตอนนี้ โอเค ก็ไม่เป็นไรนะครับ ถือว่ามาเล่นเป็นสายหลอยให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะครับ สำหรับวิธีการเล่น Nakroth ก็ประมาณนี้นะ เราก็พยายามแบบ รอหลอยซากนะทุกคน ไม่ต้องไปรีบเล่นนะครับ คือจังหวะเราหลอยได้ เราก็รอหลอยเอานะครับ เราไปทำ wave ทำเลน เอา object อะไรอย่างงี้ก็โอเคแล้วนะครับสำหรับการเล่น Nakroth นะ ส่วนเรื่องการไล่ kill เนี่ย ถ้าเราของไม่นำจริงเรารอหลอยซากเอาก็ได้นะครับ เออ แค่นี้เองนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมกันนะครับผม อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ ไปแล้วน้องๆ บาย